ก่อนอื่นนะคะ เราจะเปิดเครื่องตรงตำแหน่งนี้กดทีเดียวจากไฟสีแดงก็จะกลายเป็นไฟสีขาว อันนี้คือเครื่องติดเรียบร้อย เสร็จแล้วมาดูที่หน้าจอ ตัว CPU ของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ด้านหลังเครื่อง เวลาที่เราจะติดตั้งตัวบลูทูธเราจะเสียบตัว USB นะคะ ที่เครื่อง CPU ด้านล่างเครื่อง CPU มันจะมีช่องใส่ USB ให้อยู่ เราสามารถใส่ตรงนั้นได้เลย หรือด้านบนที่มีอยู่ 2 ช่อง ทีนี้หลังจากการเปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน เราสามารถใช้งานหน้าจอทัชสกรีนแทนเมาส์และแป้นพิมพ์ได้เลย หลังจากที่เปิดเครื่องมาเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้งานตัวเครื่องมือโดยเข้าตัวแอป ImpressionIST มันจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งนะคะ ไอคอนตำแหน่งด้านบนกับตำแหน่งด้านล่าง คลิกที่ตำแหน่งด้านล่างกดทีเดียวมันก็จะมาง่ายกว่าด้านบนที่จะต้องคลิก 2 ครั้ง ในตำแหน่งนี้เราจะใส่เป็นรหัสปีที่เป็นต้นกำเนิด Rolling Stock นะคะ พอเข้ามาแล้วจะเป็นหน้านี้
ซึ่งคือรหัสอะไรนะคะ
1877 ค่ะ
โอเค
พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เราอยากจะโอเค เราจะถ่ายรูปลูกค้าคนใหม่นะคะ ให้เราเข้ามาที่ My Customer และเข้ามาที่ Add Customer นะคะ ในส่วนหน้าจอตรงนี้เราสามารถใส่รายละเอียดลูกค้าเสมือนเป็นตัว backup ลูกค้าได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ section แนะนำให้ใส่เป็นชื่อกรอบแว่น สมมุติว่าเราขายกรอบตัวนี้ลูกค้าเลือก White Horse เราก็ใส่ White Horse ลงไปได้เลย เสร็จแล้วให้เราใส่ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลตรงนี้จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้จะยกตัวอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะใส่ชื่อตัวเองเข้าไป วันเดือนปีเกิดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าใส่แล้วมันจะช่วยในเรื่องของอะไร ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเรามีการใช้ตัวแอปพลิเคชัน Synnex เพิ่มเติมเนี่ย ตัววันเดือนปีเกิดนะคะ อาจจะไปล้อกับตัว Addition ได้ด้วยนะคะ ในการปรับตัวโครงสร้างเลนส์เบอร์โทรศัพท์แล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็จะให้เป็นข้อมูลง่ายๆเวลาเรามาค้นหาภายหลังค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดโอเค โอเคมาแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวกล้องเขาก็จะทำงานค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ของตัวเครื่องมือนะคะ ส่วนนี้มันจะสามารถตัวกล้องด้านข้างนะ จะมีแสงแฟลช2ฝั่ง กล้องจะมี2ตำแหน่ง คือกล้องด้านหน้า และกล้องเสยขึ้นด้านบน เพื่อวัดตำแหน่ง3มิตินะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะปรับเครื่องขึ้น เครื่องลงหมายถึงกล้องนะคะ เราดูที่หน้าจอ ถ้าหากว่าตอนนี้ลูกค้ามายืนละ มันยังไม่ตรง เราสามารถจับตำแหน่งตรงนี้ เป็นตำแหน่งมือจับเพื่อขยับกล้องขึ้น หรือกล้องลงตามความสูงลูกค้าได้เลย ทีนี้ในตัวของเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด เราจะมีตัวไฟที่แสดงสถานะว่าให้ลูกค้ายืนตำแหน่งไหนได้เลย ถ้าบางทีไฟมันไม่ติดไม่ต้องตกใจพี่สตาร์ทเครื่องเนี่ยเขาก็กลับมานะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยยืนตำแหน่งไฟนะคะ แล้วเราก็ดูในจอได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้ลูกค้าเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางตัวเครื่องหรือยัง ทีนี้ถ้ายืนอยู่กลางอะค่ะ ตัวหน้าจอสี่เหลี่ยมตัวนี้จะมีไฟสีเขียวขึ้น แต่ถ้าหากว่าลูกค้าค่ะเขาอยู่ใกล้เกินไป มันจะเป็นไฟสีแดงนะคะ ให้เราจับลูกค้าเลยค่ะ ให้เขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เป็น area สีเขียวแบบนี้ ทีนี้ตัวเครื่องนะคะ ไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรช่วยเนาะ ให้ลูกค้าใส่แว่นตัวใหม่ที่ต้องการที่จะ ทำเป็นแว่นตัวนั้นนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าค่ะ จ้องตาตัวเองไปที่ในกระจก เราบอกให้ลูกค้าเนี่ยจ้องตาตัวเองในกระจกนะคะ เสร็จแล้วตัวเรานะคะ กดที่ปุ่ม ถ่ายรูปด้านข้างได้เลย ตัวเครื่องมือจะยิงแสงแฟลชเพียงหนึ่งครั้ง พอได้มาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้านี้ออกมา เราสามารถปรับขยับ ให้ตัว area ที่เราโฟกัสเนี่ยอยู่ตรงกลางแว่นได้ ทีนี้ให้เราปรับนะคะว่ากรอบตัวนี้เป็นชนิดไหน เป็นโลหะพลาสติก เป็นกรอบเซาะร่องหรือว่าเป็น rimless อื่นๆนะคะ ตัวนี้เป็นกรอบ metal นะคะ ตัว groove อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะ เพราะว่าเป็นค่ามาตรฐานนะคะ ถัดไปเราจะมาปรับจุดกึ่งกลางนะคะ ทีนี้จุดกึ่งกลางบางคนอาจจะเห็นยากเห็นง่ายเพราะว่าสี ม่านตาแต่ละคนไม่เท่ากัน เราสามารถปรับความเข้มสว่างตรงตำแหน่งนี้ได้ และปรับ contrast ได้นะคะ ให้มันเห็นง่ายขึ้น ภาพ zoom in zoom out กดได้ แนะนำว่าให้ขยับตำแหน่งให้มันตรงกลาง เราจะดูที่ area ตรงนี้ค่ะ สีขาวด้านข้างซ้ายกับขวา ให้พอๆกัน ให้รู้สึกว่าตรงรูตาดำเนี่ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ อันนี้กลางแล้วเราพอนะ ให้เราจิ้มไปอีกฝั่งหนึ่ง พอจิ้มไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะข้างนี้คือกลางแล้วนะคะ ตัวนี้ AI เขาจับมาก่อนเป็นเบื้องต้น แล้วเรามา adjust กันอีกรอบหนึ่ง หน้านี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปที่ preview กล้องตัวที่ 2 กัน อันนี้เป็นกล้องมุมเสยนะคะ เราก็ขยับนิดนึงให้มันอยู่ตรงกลาง ข้างนี้กลางแล้วเราไปข้างถัดไป กลางแล้วปุ๊บ มาที่ขอบของตัวแว่นตานะคะ ตัวขอบแว่นตาเขาจะให้เราอะค่ะ ตั้งค่าเป็นตัวขอบของตัวเลนส์ด้านใน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถเว้นตัว เขาเรียกว่าร่องได้นะ แต่ว่าอันนี้วิวก็จะทิ่มให้มันพอดีกับตัวเลนส์เลยนะคะอ่ะทิ่มประมาณนี้ ทิ่มประมาณนี้ปุ๊บมาอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน ทิ่มไปเลยที่เป็นตัวเลนส์นะคะ ตัวนี้เขาจะ detect ว่าตัวเลนส์นะ shape ไหนกว้างประมาณเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราไปที่กล้องมุมเสยตัวที่2กันนะคะ ปรับเหมือนเดิมเลย ปรับเหมือนเดิมเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกจุดให้เราปรับไปที่เมนูถัดไปค่ะ อันนี้จะให้เรานะคะ วางระนาบซ้ายขวา ให้เป็นแนวตรงโดยเรายึดขอบของเลนส์ด้านบนนะคะ ขอบเลนส์นะ ไม่ใช่ขอบของกรอบแว่น ขอบเลนส์นะคะ ขอบขวาขอบซ้าย ขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มันจับมาให้เรียบร้อย เพราะว่าตัวกรอบแว่นนั้นค่อนข้างชัดนะคะ ทีนี้เป็นตัวขนาดของกรอบนะคะ ด้านนี้โอเค ชิดดี ด้านนี้ชิดดีนะคะ ด้านล่างก็ชิดดี แต่ด้านนี้ยังชิดไม่ดี เราก็ขยับค่ะ ด้านนี้ชิดดีแล้ว ถัดไปด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ชิดดี ชิดดี ชิดดี แต่ด้านนี้ยังนะคะ ขยับค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดถัดไปค่ะ อันนี้เขาก็จะให้เรานะคะ adjust ตัว shape เลนส์ให้เรา adjust ให้เหมือนค่ะ เอาตัวสีฟ้าน้ำเงินนะคะ จุ่มไปที่ขอบเลนส์นะ ทำยังไงก็ได้ให้มันพอดีกับ shape ของเลนส์ตัวนี้นะคะ ด้านนี้เรียบร้อยแล้วไปที่ด้านถัดไปค่ะ เรียบร้อยดีนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Result ได้เลย ตัว Result เนี่ยก็จะระบุนะคะว่า PD เท่าไหร่สองข้าง ความสูงเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระยะห่างตานะคะ CVD ส่วนตัวนี้จะเป็นมุมเทหน้าแว่น มุมโค้งของตัวแว่นนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งขวาขนาดรูพิพิวเท่าไหร่ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ระยะห่างเท่าไหร่ มุมเทหน้าแว่นเท่าไหร่ แล้วก็รูพิพิวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสะพานจมูก แล้วก็ A B นะคะ ทีนี้ข้อเทคนิคในการใช้ทำยังไงให้ค่าตัวแว่นนะคะ ถ่ายออกมาแล้วใกล้เคียงกับค่าแมนนวลที่เราวัดจริงมากที่สุด ข้อแรกเราจะให้ลูกค้าเงยหน้าเชิดหน้าตามความสบายๆนะคะแบบบางคนชอบเชิดหน้าเอาที่สบาย บางคนชอบก้มหน้าเอาที่สบายสองก็คือระยะนะคะ เราจะต้องให้ลูกค้าค่ะอยู่กึ่งกลางตัวกล้องพอดี อย่างที่บอกว่าเฮ้ยให้มันเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็เราก็ดูว่าลูกค้าอยู่กึ่งกลางจริงไหม โดยส่วนใหญ่อะค่ะ ถ้าเราควบคุมคนไข้ดีๆ ค่าเครื่องนี้จะค่อนข้างแม่นยำนะคะ แต่อย่าลืมว่าทุกค่าเนี่ยเราต้องมีการเช็ค manual อีกครั้งหนึ่งเพื่อ recheck กัน cross check กันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเครื่องมือนะคะ สามารถสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้มาก ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบตัวเครื่องมือเพราะเขาอ่ะจะรู้สึกสบายใจว่าเขาจะได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย ถ่ายด้วยเครื่องนี้ทุกคนลูกค้าจะไปบอกต่อ ว่าเฮ้ยมาตัดแว่นที่ร้านนี้สิเขามีเครื่องทันสมัยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องนี้ไม่ใช่กระจก แต่เป็นเครื่องสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ตัดแว่นไม่กี่คู่1 2 3 เดือนก็ได้ทุนคืนแล้ว เพราะฉะนั้นใช้เลยค่ะ ใช้ทุกเคสเลยนะคะ เพื่อให้เขาบอกต่อ